ทีนี้เรื่อง4ค่ะ เช็ค hypothesis นะฮะตรวจสอบสมมติฐาน นะฮะเช็ค hypothesis นะ วิธีการเช็ค hypothesis เนี่ย นะฮะ จริงๆเนี่ยเราตั้งสมมติฐานปุ๊บเราต้องหาวิธีการทดสอบมันว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริงอ่ะที่เช็ค hypothesis เนี่ยค่ะน้องเข้าใจก่อน เช็ค hypothesis เนี่ยมันวิธีการเช็คได้3อย่าง นะฮะ keyword เลยนะ การเช็ค hypothesis เนี่ยน้องเราเช็คได้3วิธีคือสังเกตสำรวจแล้วก็ทดลอง เราก็ว่าเอ๊ะทำไมถึงมีถึง3วิธี นะฮะคืออย่างนี้ ดีที่สุดที่เราต้องการเนี่ยค่ะ เราต้องการทดลอง ทดลองเนี่ยคือดีสุด นะฮะเหตุผลเพราะเราควบคุมตัวแปรได้ ควบคุมข้อจำกัดต่างๆได้ นะหลักการง่ายๆคือทำทุกอย่างให้เหมือนกันหมด ต่างกันแค่ ประเด็นเดียว เข้าใจความหมายไหม ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องเราเรียกว่าตัวแปร เราควบคุมทุกประเด็นนะคะน้องให้เหมือนกันหมดเลยกระต่ายเข้าใจไหมลูก เก็ตอยู่นะทุกอย่างเหมือนหมดเลยต่างกันแค่ประเด็นเดียวแล้วดูผลลัพธ์มันก็มี3เลเวล ถ้าข้อมูลเยอะก็ทดลอง ถ้าผิดจริยธรรมก็สังเกต ถ้าข้อมูลน้อยมากก็ต้องสำรวจไปก่อน ก็มี3เลเวล โอเคไหมข้อสอบออกไหมออกนะคะข้อสอบจะถามประเด็นนี้เลย นะคะเช่นข้อ1เลยค่ะ ข้อ1เลย แพทพย57นี่เลย ข้อสอบจะถามเป็นปกติเลยคือเขาบอกว่าให้อย่างนี้มา แล้วถามว่าควรใช้วิธีการไหนในการตรวจสอบสมมติฐานดี หรืออะไรเป็นสิ่งแรกที่เราควรทำ นะ หลังตั้งสมมติฐานแล้ว แม่ข้อสอบจะถามว่าวิธีการตรวจสอบไหนดีที่สุดแค่นั้นแหละ อ่ะตอบข้อไหนดี อ่านโจทย์แล้วค่อยคิดคือถามว่าหลังจากตั้งสมมติฐานแล้วเนี่ยนะคะวิธีตรวจสอบไหนดีที่สุด แพท57แน่นอนน้องก็มีทางเลือก3ทางถูกไหม หลังจากตั้งสมมติฐานแล้วน้องต้องเช็คมันถูกไหมเช็คก็มี3วิธีคือ ทดลอง สังเกตสำรวจ ถ้าทดลองได้ทดลองเลยไหม ทดลองเลยถ้าไม่ได้ค่อยสังเกตถ้าสังเกตไม่ได้ค่อยสำรวจ โอเคปะ อ่ะข้อนี้ทดลองได้ไหม ทดลองได้ไหมเงาะบาปไหมเจ็บไหม ทำให้เงาะทรมานไหม ทำทดลองกับเงาะได้ไหมยากไปไหมแก๊สเอทิลีนหาได้ใช่ปะเงาะหาได้ใช่ปะทำได้ปะได้จบทดลองได้คิดยังไงทดลองเพราะฉะนั้นนี่คะ สังเกตจำเป็นไหมล่ะ ไม่จำเป็น ค้นคว้าเอกสารคือการไปสำรวจห้องสมุดถูกไหมก็ไม่จำเป็น ก็เหลือทดลองอ่ะจะทดลองอะไรดีออกแบบ นะคะหรือทดลองบันทึกข้อมูลเลย เฮ้ยใจเย็น ก่อนจะทดลองก็ต้องอะไรฮะออกแบบก่อนใช่ไหมดีไซน์ใช่ไหมว่าจะเอายังไงเอาเงาะใส่ทุเรียนไหมไม่ใส่ใส่ยังไงถ้าใส่ใส่ยังไงไม่ใส่ไม่ใส่ยังไงออกแบบก่อนแล้วก็ทดลองนะคะและเวลาทดลองควรจะมีเทียบสองฝั่งถูกไหมคือได้กับไม่ได้ ไม่ใช่วัดปริมาณทุเรียนแต่เงาะยังไม่สุกจนถึงสุก เข้าใจความหมายไหมเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3ทดลองแล้วก็แบ่งกลุ่มชัดเจนนี่ไง เป็น2กลุ่ม น้องถามต่อว่าพี่ครับพี่มันจะออกอีกไหมออกอีกไหมออกอีก <laughs> ข้อ12ลูก12 13เรื่องเดียวกัน นะคะ11ก็ใช่11ก็ใช่11 12 3เรื่องเดียวกันหมดเลย นะคะ เปิดไปเลย11เนี่ยปี59เลยนะข้อสอบใหม่มาก อ่ะ11ก่อน เรื่องเดียวกันเลย คือที่สมมติฐานแล้วถูกปะ เช็คมาละ เรื่องวิธีการทดลองปรากฏ ไม่ตรง อะไรไม่ควรทำ น้องโดยสัญชาตญาณมันไม่ตอบไม่ยากถูกปะคืออะไรที่ควรทำมันจะยากถูกปะถ้าควรทำคือน้องต้อง recheck ทุกอย่างใหม่หมดถูกปะทำต้องทำนี่แต่สิ่งที่น้องไม่ควรทำเลยคือ ข้อไหน ผิด concept สมมติฐานอย่างแรงข้อ 2ถูกปะคือปรับแก้ผลตามสมมติฐานเว้ย สมมติสมมติฐานบอก A กูได้ B กูเปลี่ยนเป็น A แล้วบอกสมมติฐานถูกต้อง เฮ้ยอย่างนี้มันผิดหลักถูกปะเพราะเราต้องการเอาผลทดลองมายันสมมติฐานว่าสมมติฐานมันผิดก็ต้องหาสมมติฐานใหม่คำตอบคือข้อ2ไม่ควรทำ นะไม่ควรทำข้อนี้ง่าย11ง่ายออกตุลา59นะเว้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะอีกข้อหนึ่ง ตุลา59เหมือนข้อ12นี่ดีกว่าข้อนี้ดี ข้อนี้ดีเลย ทุกคนเห็นตรงกันว่า5แน่นอนพี่ ดูเยอะดียาวสุด นะน้องทุกคน concept เรื่องนี้น้องบอกว่าพี่คะหนูไม่คิดอะไรเยอะหนูเลือก choice ที่ ยาวที่สุดค่ะ มันน่าจะมีประเด็นเยอะสุดหนูตรงนั้นแหละค่ะ แนวข้อสอบนี้ต้องขอยาวสุดผมก็บอกผมที่หนึ่งสั้นสุด <laughs> สั้นสุดน้องคะมันดูไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยลูก อ่ะมีคนตอบข้อ5คนอื่นตอบข้ออื่นไหม เคยเห็นข้ออื่นไหมคะ ตอบข้อ3มาลูก แบงค์ตอบข้อ3มาลูกแบงค์ ชูงี้คือเกาหน้าหรือตอบข้อ3ลูกเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่เป็น5ครับคือแบงค์ตอบ5เหรอลูก5คือแบงค์พยายามทำมือเกาตาพี่ตีความหมายสัญญาว่า5จริงๆคือผมไม่ได้ตอบ ใคร มีคนจะให้ข้ออื่นอีกไหมเพื่อนบอกข้อ5 ฮะหลิงบอกข้อ5ฮะหลิงใช่ป่ะหลิงบอกข้อ5มีคนให้ข้ออื่นไหมคะข้อ4ใช่ป่ะแสดงว่าน้องมาในทางที่โอเคละ4 5มันคือการทดลองซึ่งมันทำได้ถูกป่ะอย่างไอ้1 2 3มันคือการสังเกตกับสำรวจถูกป่ะซึ่งเราจะไม่เอานะเราจะเอาทดลองเป็นหลักที่ทดลอง4กับทดลอง5เนี่ยนะทดลองไหนน่าเชื่อถือกว่ากันทดลอง4คือให้ดอกไม้มากำลังออกดอกแล้วน้องก็งดน้ำแล้วดอกแล้วก็ดูว่ามันจะร่วงไม่ร่วงกับ5มี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งงดน้ำอีกกลุ่มหนึ่งให้น้ำแล้วมาดูซิว่าร่วงเป็นยังไงอันไหนดีกว่ากันข้อไหนสะท้อนความต่างดีกว่ากันข้อ5ค่ะนะคะข้อ5เนี่ยดีกว่านะคะเพราะมี2กลุ่มทดลองแล้วมี2กลุ่มชัดเจนประเด็นคือข้อ4อ่ะน้องงดน้ำกับกล้วยไม้ที่กำลังออกดอกเนี่ยน้องไม่รู้ว่ามันร่วงจากงดน้ำหรือถ้าได้น้ำอ่ะมันจะร่วงไหมเข้าใจความหมายไหมข้อ4คือถ้าได้น้ำก็อาจจะร่วงก็ได้เข้าใจไหมถ้าได้น้ำอาจจะร่วงก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ยังบอกไม่ได้ห้ามใช้ข้อ4นะคะอ่ะอีกข้อไหมเหมือนกันเลยตุลา55ข้อ13หลักการเดียวกันเลยเดี๋ยวพี่มาสรุปอีกทีนะพี่ทำข้อสอบก่อนและจะได้ดูว่าไอ้พอยต์จริงๆมันคืออะไรนะทำข้อสอบให้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปสรุปว่าทดลองจริงๆมันทดลองยังไงถึงจะดีเข้าใจความหมายไหมอ่ะอีกข้อหนึ่งข้อ13วันนี้เราเรียนนะจริงๆเวลาสอนหนังสือเนี่ยพี่ว่าสอนดีสุดเลยนะก็คือเวลาสอนเนี่ยวันนี้สอนจากโจทย์ข้อสอบอะดีสุดน้องก็จับต้องเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือ point สำคัญที่ได้จากข้อสอบเลยอ่ะท่านลองทำข้อสอบไปก่อนเลยตอบอะไรคะ4นะผมบอกพี่ครับผมรู้แล้วข้อที่สุดผมใช้ concept คือต้องเลือกข้อสุดท้ายครับพี่ข้อสุดท้ายเนี่ยละเอียดสุดผมได้ concept ละผลึกวันนี้คือตอบ choice ไหนก็ได้ที่มันอยู่ choice สุดท้ายหรือ choice ไหนก็ได้ที่มันยาวที่สุดนี่คือผลึกที่ผมได้ครับพี่น้องพี่ว่าไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ละมั้งไม่ใช่ละมั้งฮะอ่ะมีคนตอบข้อ4นะฮะใบให้ไว้ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อ่ะเฉลยนะเฉลยนะสามแล้วงงสามนะก็บอกว่ายังไม่ใช่ <laughs> นี่แกไล่ทีละข้อทีละข้อเลยนะไล่ทีละข้อเลยนะสี่ไม่ใช่ก็ถอยเป็นสามสามไม่ใช่ถอยเป็นสองเพราะยกสองใช่ก็ถอยเป็นหนึ่ง นะช้อยผิดนะเฉลยข้อนี้นะคะเราเฉลยที่ข้อ2ค่ะ อ่ะนะครับว่าทำไมเฉลยข้อ2แล้วดูนะคือเขาอย่างนี้เขาเห็นใบถั่วต้นหนึ่งเปลี่ยนจากเขียวเป็นเหลืองและขอบใบไหม้ เขาก็บอกว่าสงสัยมันมาจากการขาดธาตุ โพแทสเซียม ดำเนินการอย่างไรเพื่อทดสอบสมมติฐานนี้ที่ถูกต้อง นะคะ คำถามคือ ปัญหาสโคปมันเกิดที่ต้นนี้ต้นเดียวเว้ย น้องต้องทำการทดลองแหละ แต่ทำการทดลองกับต้นอื่นไม่ได้ เข้าใจความหมายไหมเพราะมันผูกกับต้นมันเรื่องเฉพาะตัวของต้นเนี้ยเหมือนคนไข้คนเนี้ยน้องคนไข้คนอื่นมาเปรียบเทียบไม่ได้ ข้อสอบเขาเนี่ยมันดัดหลังน้องอยู่ เข้าใจความหมายไหมทุกทีเราชินกับการที่ว่าจะต้องทดลองแล้วก็แบ่งเป็นอะไรฮะสองกลุ่มที่แตกต่างกันชัดๆแต่วันนี้การที่น้องเซตสองกลุ่ม มันต้องเซตสองกลุ่มบนต้นนี้ ถึงจะดีที่สุดแต่ไม่ใช่เอาต้นอื่นอะมาเทียบ เข้าใจความหมายไหม choice 3 choice 4ปัญหาว่า choice 3คือให้ปุ๋ยกับต้นอื่น โอเคไหมปลูกต้นถั่วใหม่ ก็คือต้นอื่น ถูกไหมฮะ มันต้องใช้ต้นเดิม นี่คือ keyword คือมันต้องใช้ต้นเดิมแต่แบ่งเป็น2กลุ่ม ถูกป่ะ อันเนี้ยมันไม่ได้เป็นถั่วอื่นปลูกถั่วอื่น เข้าใจความหมายไหมมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นหลักการข้อนี้เราก็จะทดลองแบบตรงไปตรงมาเหมือนดั้งเดิมไม่ได้เราก็ทดลองแบบที่มันมีทำได้ก็คือ อะไรคะก็ใช้ต้นนั่นแหละแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็ดูผลว่าเป็นยังไง เข้าใจความหมายไหมนะทำได้แค่นี้ นะข้อที่คำตอบคือข้อ2เพราะฉะนั้นวันนี้น้องได้ผลึกละ ผลึกก็คือการทดลองที่ดีอ่ะ มันต้องผูกกับ2ประเด็นหลักๆคือถ้าหนึ่งสำคัญกว่าสำคัญสุดคือมันต้องลิงก์กับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ถูกไหมเช่นวันนี้ถั่วต้นนี้มีปัญหาน้องก็ต้องลิงก์กับถั่ว ต้นนี้ ลิงก์กับกล้วยไม้สายพันธุ์นี้ ถูกป่ะ พอลิงก์แล้วลิงก์กับปัญหาแล้วมันจะดีมากถ้าน้องแบ่งผลที่ได้มาเป็นกี่กลุ่ม2กลุ่มเปรียบเทียบกัน แต่ถ้าไม่ได้ ก็ต้องดูว่ามี choice อื่นไหมเข้าใจความหมายไหมอย่าง choice ข้อนี้มันคือมันไม่สามารถมันใช้ต้นอื่นอ่ะก็คือผิดไปเลยต่อให้น้องแบ่ง2กลุ่มมันก็ใช้ไม่ได้ โอเคปะ คิดตามทันไหมคะ คิดตามทันปะเนี่ยคือโจทย์ประมาณนี้พูดง่ายคือดีที่สุดถ้าทำได้ให้ทดลอง และต้องทดลองนั้นต้องสัมพันธ์กับอะไรคะลูก ปัญหาโอเคปะและจะดีมากตัวที่ต้องทดลองอ่ะจะต้องแบ่งได้ไปกี่กลุ่ม2กลุ่ม เพื่อเปรียบเทียบ โอเคไหมมันก็เลยกลายเป็น concept ของวิธีการทดลองลูก เราเรียกวิธีนี้ว่า control trial concept นะคะมันคือ control experiment นะ concept วันนี้การทดลองจะเป็น control experiment นะเป็น concept ที่เราใช้กันเยอะมาก control experiment หรือ control trial ก็ได้ นะ มันคือการทดลองที่มีการแบ่งชุดการทดลอง โดย ให้มี2ชุด เซตให้2ชุดนี้เหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่ตัวแปรต้น อย่างเดียวโดยที่ชุดที่มีเรียกว่าชุดทดลอง คือเหตุต่าง นะฮะอีกชุดหนึ่งไม่มีตัวแปรต้นเรียกว่าชุดควบคุม แค่นี้เอง โดย concept ก็ใช้3ตัวแปรคือตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เซตให้มันแตกต่างกัน นะฮะสิ่งเซตให้แตกต่างกันคือตัวแปรต้น ในชุดทดลองจะใส่ตัวแปรต้นชุดควบคุมคือ ไม่ใส่ ตัวแปรตามคือผลที่ออกมาจากตัวแปรต้นผลเป็นยังไงคือตัวแปรตาม โอเคไหมนะฮะและที่เหลือที่มีผลต่องานวิจัยทั้งหมดให้ทำให้เหมือนกันเรียกว่าตัวแปร ควบคุม เราเรียกวิธีนี้ว่า control experiment คือการทดลองที่มีการควบคุมอย่างดี โอเคไหมนะฮะโดยตัวแปรต้นนะคะไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ตัวแปรต้น นะฮะ independent นะฮะคือสิ่งที่ถูกทำให้แตกต่าง เพื่อเปรียบเทียบ ตัวแปรตามคือผลที่ตามมาจากตัวแปรต้น นะฮะและตัวแปรควบคุม สิ่งที่มีผลต่อการทดลอง นะฮะต้องควบคุมให้เหมือนกัน และก็แบ่งออกไป2ชุดคือชุดทดลองคือชุดที่มีตัวแปรต้นและชุดควบคุมคือชุดที่ไม่มีตัวแปรต้นนอกนั้นเหมือนกันหมดและทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในสโคปของ ปัญหา เช่นพูดถึงต้นถั่วต้นนี้ก็ต้องผูกกับถั่วต้นนี้ไม่ใช่ไปปลูกต้นอื่นโอเคปะ คิดตามทันไหม นะคะและหน้านี้ กาดอกจัน ข้อสอบ ก็ออกกันตรงประเด็นเนี้ย ตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมออกเยอะมาก และข้อสอบก็จะออกเรื่อง control experiment เป็น experimental group คือชุดทดลองและ control group คือชุดควบคุม ออกวนไปวนมาหน้าเนี้ยประจำเลย เช่นยกอย่างง่ายๆนะคะ case study ที่เรายกตัวอย่างกันก็คือกูต้า ตัวแปรต้นก็คือตูต้าแบบ กิน ถูกไหม นะคะ ตัวแปรตามก็คือสีผิวความเข้มสีผิวตัวแปรควบคุมคืออย่างอื่นที่มีผลเช่นปริมาณแดดที่ได้รับครีมกันแดดยาทาฝ้าอาหารเสริมตัวอื่นการแต่งตัวเซตให้เหมือนกันหมด โอเคไหมเนี่ยคือสิ่งที่ได้ แค่นี้เอง เนี่ยคือการทดลองที่ดี การทดลองที่ดีที่ perfect โอเคปะการทดลองที่ดีที่ perfect คือตามเนี้ยถ้าหนูไล่ตามนี้ได้หนูมี concept คันนี้เนี่ยคือพื้นฐานที่ดี นะข้อสอบออกอะไรข้อสอบก็จะออกเนี่ย หนึ่งที่ถามมาเมื่อกี้คือให้พื้นฐานมาบอกตรวจสอบเนี่ยดีสุด อันที่สองอาจจะถามเกี่ยวกับรายละเอียดเช่นชุดควบคุมเป็นยังไงชุดทดลองเป็นยังไงตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรตามคืออะไร โอเคปะอย่างเงี้ยก็ได้ โอเคไหมคะนะข้อสอบจะออกประมาณเนี้ยนะคะเอามาทำข้อสอบกันเช่นเนี่ยข้อ21เนี่ย แพทมีนา59ถามว่ากิ่งเข็มวัดการคายน้ำใส่หลอดไฟสีต่างกันระบุถูกต้องคือข้อใด อย่างเงี้ยอะไรคือตัวแปรต้นลูก สิ่งใดที่ทำให้แตกต่าง สีหลอดไฟถูกปะ อันนี้คือตัวแปรต้น ถูกปะ เนี่ยตัวแปรต้น ถูกปะสีหลอดไฟคือตัวแปรต้น ถูกปะซึ่งที่ตรงก็คือข้อไหน ข้อนี้ได้ ข้อนี้ได้ถูกไหมลูก ใช่ปะ ต่อมาคืออะไรลูก ต่อมาคือตัวแปรตามคืออะไรลูก การ คายน้ำถูกปะ คายน้ำคือตัวแปรตามถูกปะ อัตราการคายน้ำ ปริมาณที่คายออกมาถูกปะ ถูกปะทีนี้ระวังนิดนึง คายน้ำ คายน้ำเปิดปิดปากใบใช่คายน้ำไหม ใช่ปะใช่ก็เอาเหมือนกันคือไม่พูดว่าคายน้ำแต่พูดว่าเปิดปิดใบก็เอาเห็นไหมข้อสอบก็ใช้คำใกล้เคียงอ่ะคือเปิดปิดใบก็เหมือนการคายน้ำถูกปะเพราะคายน้ำปากใบต้องเปิดโอเคปะเอางั้นข้อนี้เราจะตอบข้อไหนคะ ตัวแปรควบคุมคืออย่างอื่นที่มีผลเช่นอุณหภูมิตอบข้อ 2เห็นปะ เนี่ยคือการหาตัวแปรต้นตัวแปรตามไม่ยากข้อสอบไม่ยากเลยง่ายมาก ง่ายมากนะอ่ะ22ตอบข้อไหนดีแผ่นมีสา57 พืชกอทนแล้งลูก นะคะดังนั้นพืชกอเติบโตที่ดีภาวะดีในภาวะขาดน้ำ ถามว่าอะไรเป็นตัวแปรต้นอะไรตัวแปรตามตัวแปรควบคุม ตอบมาเลย ตอบว่าอะไรคะ ตอบว่า3ถูกต้องถูกต้องนะคะ keyword ข้อนี้น้องต้องรู้ก่อนว่าการเป็นพืชทนแล้งไม่ใช่ตัวแปรต้นตัวแปรต้นวันนี้ก็คือ ขาดน้ำถูกไหมแล้วก็ดูผลของมันก็คือ เติบโต ถูกปะงั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3ตรงไปตรงมานะคะ keyword ที่ตัวแปรตามวันนี้ตัวแปรตาม fix เลยว่าต้องเป็นการเรื่องการเติบโตของพืชกอเท่านั้น นะคะอ่ะต่อไปข้อ23ข้อนี้สวยมากเลยแผ่นมีนา56ข้อนี้เด็กหลายคนงงนะแต่หลายคนก็ตอบถูกคือเขาถามว่าข้อใดเป็นทั้งตัวแปรควบคุมและตัวแปรตามในเวลาเดียวกัน สำหรับการทดลองเปรียบเทียบพืช2ต้นต้นแรกรดน้ำทุกวันต้น2รดน้ำทุก3วัน อะไรคือตัวทั้งตัวแปรต้นและตัวแปรตามในเวลาเดียวกัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ปะ เป็นไปได้กรณีไหน น้องบอก มันไม่น่าเป็นไปได้นะพี่ เพราะตัวแปรควบคุมคือสิ่งถูกเซตให้เหมือนถูกปะตัวแปรตามคือผลที่เกิดขึ้นจากตัวแปรต้นมันจะเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ลูกถ้า สิ่งนั้นอะค่าตั้งต้นคือตัวแปรควบคุมไง เข้าใจความหมายปะ แล้วค่าที่เปลี่ยนไปอ่ะคือตัวแปร ตาม เข้าใจความหมายไหมถ้าสิ่งนั้นอ่ะค่าตั้งต้นของมันก็คือตัวแปรควบคุม และค่าที่มันเปลี่ยนไปคือตัวแปรตามอย่างสู้ง่ายๆ จำนวนใบ ตั้งต้นควรจะเป็นไงคะ เท่ากัน มันก็เลยกลายเป็นจำนวนใบตั้งต้นเป็นตัวแปรควบคุมและจำนวนใบที่ออกมาใหม่ผลิตมาใหม่ก็จะกลายเป็นตัวแปรตาม เข้าใจความหมายปะ พูดง่ายคือค่าตั้งต้นค่าที่เปลี่ยนไปของค่าบางอย่างมันจะเป็นทั้งตัวแปรควบคุมและตัวแปรตามในเวลาเดียวกันข้อที่ตอบข้อไหนดี ข้อ4ดีมาก มีน้องถามว่าพี่คะน้ำหนักไม่ได้เหรอ น้ำหนักสดอะได้ถูกไหมน้ำหนักสดตั้งต้นตัวแปรควบคุม น้ำหนักสดเปลี่ยนไปคือตัวแปรตามน้ำหนักแห้งได้ไหม น้ำหนักแห้งใช้ไม่ได้เพราะมันมีอยู่กี่ค่า ค่าเดียวเพราะน้องอบปุ๊บมันแห้งเลยถูกปะมีค่าเดียวจบเลยใช้ไม่ได้น้ำหนักแห้งใช้ไม่ได้น้ำหนักสดใช้ได้ โอเคปะ ชัดเจนไหมข้อนี้ก็สวยเห็นไหมข้อนี้ก็คือฝึกการคิดมันต้องทำโจทย์เยอะๆนะอ่ะ24ตอบข้อไหน การทดลองแบบไหนเหมาะที่สุด ที่จะทำวิทยาศาสตร์ทดลองวิทยาศาสตร์ ก็พี่ก็บอกละ concept ทั้งหมดถูกไหมก็คือต้องมีอย่างน้อยกี่ชุด2ชุดชุดทดลองกับชุดควบคุมถูกไหมตัวแปรควรจะมีแค่กี่ตัว ตัวเดียวคือตัวแปรต้นถูกไหมคะคือ concept นี้แหละเนี่ย นะคะตัวอย่างก็ต้องเยอะๆจำนวนอย่างเยอะจะดีมากเดี๋ยวจะให้เหตุผลว่าทำไมตัวอย่างเยอะถึงดีเดี๋ยวสอนต่อแต่นี่คือ concept ที่น้องต้องได้ นี่คือผลึก ผลึกคือการทดลอง ที่ดีๆมีแยก2ชุดเปรียบเทียบ ถูกไหมตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวควบคุมอันนี้คือสิ่งที่เราสอนย้ำไว้ว่าเนี่ยต้องทดสอบสมมติฐานด้วยวิธีนี้ดีที่สุด นะคะข้อ25ข้อ25ข้อนี้สวยมากเลยอ่ะ จะบอกว่าข้อนี้ ทำให้อาจารย์ ที่เป็นติวเตอร์ระดับประเทศอ่ะหงายท้องลื่น สะดุดขาตัวเองมาแล้วเฉลยผิด คือเป็นติวเตอร์น่าสงสารอย่างนั้นน้องพอเฉลยผิดปุ๊บเด็กมาประจานเลยนะแล้วนี่ประจานไหนประจานในพันทิป แล้วลบไม่ได้ด้วย <laughs> คือปัญหาคือกระทู้พันทิปเด็กดีเนี่ยน้องมันมีเงื่อนไขว่าถ้าน้องโพสไปแล้วใช่ป่ะ ถ้าไม่เป็นการแบบจาบจ้วงเบื้องสูงอะไรเงี้ยมันจะไม่ลบเว้ย เพราะเวลาน้องทำอะไรก็ตามแล้วน้องไปโพสประจานบางอย่างเช่นพี่เวียนสอนผิดมันจะขึ้นหลาอีกนะแล้วก็ประจานแบบยาวนานแบบตลอดกาล นะคะมันเป็นที่โหดมากเลยนะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้โหดมากข้อเนี้ยโดนอาจารย์ท่านหนึ่งโดนไปหงายหลังเลยเฉลยผิด สะดุดขาตัวเองโดนแบบเด็กประจานอะพี่โอ้ยแต่เด็กผมนี้มันโหดจริงนะคือเด็กเดี๋ยวนี้มัน คือพวกแกอย่าโหดอย่างพวกนี้คือรุ่นพี่แกมันแบบ มัน fierce มากเลยอะคือเวลาครูสอนผิด มัน cap ที่สอนเว้ย cap เลยนะเว้ย cap นั่นเลยเว้ยแล้วขึ้นเฟซพันทิปว่าถามผู้รู้ ช่วยตอบข้อนี้ทีครับ คุณครูเรียนสอนอย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะมีผู้รู้เว้ยปราบาดอสอดอรอแม่งเพียบโดยเฉพาะเจสซี่จากเจสซี่ปะ เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ จันเจตอีจาเนี่ยตัวดีเลยแม่งเข้ามาตอบ อะไรคะ น้องจะโชว์สุดท้ายมันจะติดไม่4ก็5ถูกปะ จะเอาสีหรือความเข้มของสีน้ำเงินที่เกิดขึ้น ใครตอบ4ใคร4ใคร4ใคร5ใช้ได้แสดงว่านี่แต่ว่าน้องมีมิติการคิดที่ดีละคือถ้าน้องรู้ค่ะน้องจะต้องรู้ว่าถ้าตอบแค่สีเฉยๆ ทุกข้อมันก็เปลี่ยนสีหมดถูกปะ ถูกปะแต่จริงๆแล้วสีที่เกิดขึ้นมันเป็นไงคะ มันมีเฉดนะแป้งมากไอโอดีนมากสีจะเป็นไงเข้มมากแป้งน้อยไอโอดีนน้อยสีจะเข้ม เข้มน้อยงั้นข้อที่ต้องตอบคือข้อ5ค่ะ แน่นอนอาจารย์ท่านหนึ่งคิดง่ายไงเฉลย4เฉลย4โดนเลยน้องก็จัดเต็มพันทิปเต็มเลย ฝันร้ายอ่ะเป็นฝันร้ายอ่ะ